ครับเบิ่งความดกครับพี่น้อง ดกคักบ่ครับ ตัดกิ่งบักนาวกันครับ นี่ครับ พ่อเก็บเราได้ครับนี่ กิ่งตอนกับพ่อตัดครับ ที่ตัดไปปลูกครับพี่น้อง พ่อตัดแล้วเนาะ เป็นบักนาวที่ ดกดีครับน้ำไหล ดกขนาดครับพี่น้อง ออกหน่วยเรื่อยๆครับแต่อยู่นี่ก็หลายหน่วยแล้วครับเนี่ย ครับพี่น้อง ความกินแล้วได้ครับนี่บักนาวครับ ครับบ่าวโชคจะไปปลูกครับ บีบง่ายครับบักนาวพันธุ์นี่ครับ เอามาแต่สีบุญเรื่องครับผม บักนาวกระเฉดมั้งครับ
เพิ่นบอกว่าบักนาวพันธุ์เกษตรจ้าพี่น้อง
ครับบีบง่ายครับบีบง่ายหอมหอมคือบักนาวแป้นนี่แหละครับความดกครับอันนี้บกเกี่ยวกันนะครับนี่อันนี้บักเอื้อกครับ บักเอื้อกครับผม ติดหน่วยดีครับ แล้วก็มีมีดอกออกมาพร้อมได้ครับนี่ครับเห็นบ่พี่น้อง มีดอกแล้วก็มีหน่วยทั้งพุ่นกับมีหน่วยน้อยๆเห็นบ่ครับ แล้วก็ดอกบ่ร่วงพร้อมครับ ดอกสีบ่ร่วงเลย อันนี้พี่น้องนี่ก็ ติดหน่วยเราได้ครับนี่นี่ครับ คือมีหลายรุ่นครับพี่น้อง เราได้กินตลอด นี่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ช่วงหนาแล้งครับปีใหม่พอดีครับพี่น้องสิงหา กันยา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาสี่เดือนมกราครับประมาณมกราครับ กับพ่อเก็บกินเนาะครับเนาะ บักนาวก็จะประมาณสี่เดือนห้าเดือนนี่แหละครับ นี่ครับพี่น้องมีหลายรุ่น ครับบักนาว อ่าเห็นหน่วยยังซี่นี่คือน้ำไหลได้ครับพี่น้องนี่ครับน้ำไหลบีบง่ายครับ อันนี้ครับ ครับเบิ่งความดกครับพี่น้อง ดกคักบ่ครับ อ่านี่ครับ นี่ครับเป็นพ่วงเลยครับ โบแมนว่าดกมองเดียวได้ครับ อ่าพุ่นนะเต็มเลยครับ ติดดอกได้สู้มองได้ครับเนี่ย กลางกลางกิ่งกับติดดอกได้คือกันครับ คือว่าออกดอกได้สู้มองครับ อ่าคือมองนี่กันนี่เป็นพ่อพี่น้องนี่ครับ มองนี่ก็กิ่งน้อยๆครับเต็มเลย ครับถือว่านาปูครับบ่าวโซที่เอาไปขยายไปอีกครับ อันนี้ครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับผมงามอยู่ ครับช้ำไว้ในกระถางกะสิบ่ได้เอาตากแดดได้ครับพี่น้อง เอาไว้ในห่มก่อนครับ เอาไว้ให้ปรับตัวเลยก่อน คล้ายๆกับห่อใส่ถุงดำไว้ก้อนนี้แหละครับ บ่าวโศกมีเข่งก็เลยใส่เข่ง ก็ตอกลักครับยึดไว้อยังน้อยครับพี่น้องประคองไว้ครับ ครับ โอเคนี่ครับเรียบร้อยครับผม